You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะครับวันนี้ผมขอไปเร็วๆนิดหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่ปุ๊
ครับก็เมื่อคืนนี้นะครับอเมริกาก็ประกาศแบน ภาคพลังงานของทางรัสเซียนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยไม่ได้มี
อืม
ผู้ร่วมแบนนะครับก็คือชาติทางฝั่งยุโรปนะครับเลยนะครับเพราะว่า ในแง่ของการพึ่งพิงพลังงานจากรัสเซียเนี่ยทางยุโรปเนี่ยเยอะกว่าทางอเมริกาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการประกาศแบนครั้งนี้เนี่ยจะทำให้อเมริกาเนี่ยลดการซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะครับซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเขามีการ import เข้ามาเนี่ยประมาณสัก 672 KBD นะครับหรือคิดเป็นประมาณสัก 8% ของสิ่งที่ US import นะครับ พลังงาน
อืม
จากข้างนอกนะครับดังนั้นเนี่ย ทางอเมริกาเนี่ยก็คงต้องหา supplier คนอื่น นะครับในขณะที่ยุโรปเองเนี่ยถึงแม้ว่าไม่มีการเข้าร่วมอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่าก็มีพวกโรงกลั่นหรือไม่งั้นก็เป็นพวก power producer เนี่ยนะครับเริ่ม sanction เอง นะครับก็คือเหมือนกับว่าหยุดซื้อชะลอการซื้อเพื่อลดความเสี่ยงในเรื่องของการพึ่งพิงพลังงานจากรัสเซียเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย 2 ปัจจัยนี้เนี่ย ก็เลยเกิดความเสี่ยงนะครับต่อในแง่ของตัว oil export นะครับของทางรัสเซียซึ่งคิดเป็นประมาณสัก 7 ล้านบาร์เรลนะครับปัจจุบันเนี่ยน่าจะหายไปประมาณสัก 2 ใน 3 นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เริ่มส่งผลกระทบนะครับต่อในส่วนของ global oil supply นะครับ ถ้าดูตัวเลข 7 ล้านเนี่ยนะครับที่รัสเซียส่งออกสมมุติว่า ถูกลดการซื้อไปเนี่ยเอาสัก 5 ล้านละกัน 5 ล้านบาร์เรลเนี่ยนะครับไม่มีใครสามารถมา offset ในเรื่องของ supply ที่หายไปได้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเพิ่มกำลังการผลิตจากอิหร่านจากเวเนซุเอลาเนี่ยรวมกันเนี่ยต่อให้กลับไปอยู่ที่เดิมนะครับตอนจุดสูงสุดที่อิหร่านแล้วก็เวเนซุเอลาเคยผลิตได้เนี่ยรวมๆกันก็แค่
อืม
3 ล้านบาร์เรล นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังต้องใช้เวลาประมาณสัก 6-12 เดือนกว่าจะ ramp up ถึงจุดนั้นได้สำหรับตัวอิหร่านนะครับและเวเนซุเอลาเนี่ยอาจต้องใช้เวลาเป็นปีๆนะครับเพราะว่าไม่ได้ลงทุนในแง่ของภาค การผลิตเลยภาคผลิตไฟพลังงานเลยนะครับในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับเพราะไม่มีเงิน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ง่ายนะครับที่จะได้ oil supply 3 ล้านบาร์เรลมาจาก 2 ประเทศนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีการมามองกันนะครับว่า US Shale ล่ะทำได้ไหม US Shale ตอนนี้เนี่ยผลิตต่ำกว่าจุด peak เนี่ยประมาณล้านล้านล้านบาร์เรลต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ลงเริ่มขุดณวันนี้เลยนะครับกว่าน้ำมันจะออกมาเนี่ยก็อีก 6 เดือนนะครับเป็นอย่างเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังเผชิญปัญหาในเรื่องของการขาดแรงงานนะครับเพราะว่าตอนช่วง crisis เนี่ยคนออกจากภาคน้ำมันเนี่ยแล้วก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการ shortage ในเรื่องของ equipment ด้วยภาพตรงนี้เนี่ยพูดได้เลยว่าต่อให้รวมกันหมดทุกชาตินะครับก็ไม่สามารถมา offset ในเรื่องของ ภาคพลังงานของรัสเซียที่หายไปได้ใน short term นะครับ แล้วอย่างนี้เนี่ยทางออกคืออะไรนะครับทางออกก็คือว่าราคาพลังงานมันจะต้องเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจน demand มันหดตัวเอง นะครับ
อืม
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็แตะ130เหรียญแล้วแล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะปรับตัวลดลงนะครับ ตอนนี้เริ่มมีความหวังนะครับว่ายูเครนยอมถอยนะครับ1อันนะครับ ก็คือว่ายอมไม่เข้าร่วมนาโต้แต่ก็ไม่รู้รัสเซียพอใจหรือเปล่าเพราะว่า
อืม
รัสเซียยื่นข้อเสนอไป4เรื่องนะครับ
ครับ
ผู้ช่วยรัฐมนตรีของรัสเซียก็คือนายอเล็กซานเดอร์โนวักเนี่ยนะครับที่เราเห็นเขาเนี่ยไปประชุม OPEC Plus ตลอดเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดทางชาติทางฝั่งตะวันตกเนี่ยมาแบนในส่วนของภาคพลังงานรัสเซียเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยจะขึ้นไปสู่300เหรียญ ต่อบาร์เรล
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเอา 300นะครับเอาสัก 200เหรียญ150ถึง200เหรียญเนี่ยยืนสัก2
โอ้โฮ <chuckles>
quarter เนี่ย
อืม
ก็ผมคิดว่าก็ trigger recession แล้ว นะครับ
อืม
แล้วพอ demand น้ำมันหดตัวเนี่ยราคาน้ำมันก็จะเป็น free fall ลง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยภาพแบบนี้เนี่ยเรายังคงแนะนำให้ stick ติดอยู่กับพวกพลังงานต้นน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นสผ.บ้านปูแล้วก็บางจากนะครับที่บางจากเนี่ยมี E&P นะครับอยู่ในยุโรปโดยตรงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้จะได้ tailwind จากราคาพลังงานที่สูงขึ้นนะครับ แต่เราเพิ่มความ bearish กับ petrochemical ลงเมื่อวานเรา bearish แล้วตอนนี้เรา bearish เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
remove IVL ออกจาก top pick แล้วนะครับเพราะว่า
อืม
ถึงแม้ว่าจะยัง outperform อยู่แต่ว่าขอเอาออกก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้ สถานการณ์มันจะ escalate ไปได้ถึงไหนละ นะครับ เรา place พวก assumption ราคาน้ำมันราคาถ่านหินเนี่ย under review หมดเพราะว่าราคาปัจจุบันเนี่ยห่างจาก spot price ค่อนข้างเยอะนะครับคงต้องมีการปรับใหม่ทั้งหมดนะครับเราแนะนำให้ investor มองจับตาดู probability ของ economic recession ให้ดีๆ นะครับถ้ามัน เพิ่มขึ้นจนถึงจุดแบบ ว่าความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะยกตัวอย่างเช่นก็คือ 50%เนี่ยมีโอกาสเกิด recession 50%เนี่ยผมเชื่อว่ามันจะ
อืม
trigger การ derate อย่างแรง นะครับสำหรับหุ้น Energy และ Petrochem ทุกตัวนะครับเพราะว่าในช่วง
อื ม อืม
recession เนี่ยหุ้น upstream เนี่ยถึงแม้ว่าราคาพลังงานอยู่สูงๆเนี่ยมันจะกลับไปเทรดเหลืออยู่แค่ 0.8 ถึง 0.9 เท่า price per book
โอ้โฮ
นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันเทรด 1.3 หุ้นโรงกลั่นเนี่ยจะลงไปเทรดเหลือ
อืม
0.7 เหลือ 0.8 เท่า price per book นะครับซึ่งตอนนี้เทรดอยู่ประมาณสัก 0.9 ถึง 1 1.1 นะครับแล้วก็หุ้นปิโตรเคมเนี่ยจะลงไปเหลือ
อืม
0.4 ถึง 0.6 ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยังเทรดกันอยู่ประมาณสัก 0.8 จนถึง 1.3 นะครับก็คือพูดง่ายๆทุกตัวเนี่ยยังมีdownside ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของ recession นะครับตอนนี้เนี่ย probability ตรงนี้ยังต่ำอยู่ยังอยู่ 15%ในฝั่ง US แล้วก็ 17%ในอเมริกาทางฝั่งยุโรปนะครับแต่ว่ามันจะเพิ่มขึ้นแบบน่ากลัวแล้วก็อย่างน่าตกใจ ยกตัวอย่างเช่นแบบหลับไปตื่นมาอีกวันหนึ่งมันอาจจะโดดขึ้นไป 50%เลยก็ได้นะครับถ้าความกลัวมัน trigger ถึง นะครับก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับก็ ตอนนี้ก็ถ้าจะเล่นก็เล่นตัวที่ valuation ถูกๆแล้วก็เป็นหุ้นกลุ่มต้นน้ำจะดีกว่าครับ
ครับ จริงๆผมเอากลยุทธ์ของผมอะกับที่สิ่งที่เมื่อกี้พี่ปูพูดอะมา trigger กับนักลงทุนของกสิกรเราได้อันหนึงเลยนะคืออย่างที่ใครจำได้ที่ผมบอกว่าไอ้ spread 2/10 ปีที่มันเป็นตัววัด recession ของทางสหรัฐอเมริกาที่ค่อนข้างดีเนี่ยนะครับทุกๆ 10% ทุกๆ 10 basis point ที่มันมีการปรับตัวลงมาเนี่ยที่ผมบอกนักลงทุนว่าถ้ามันปรับลงมาจาก 40 มา 30 30 มา 20 20 ลงมา 10 10 ลงไป 0 หรือติดลบเนี่ยก็ให้นักลงทุนเนี่ยคิดง่ายๆเลยครับทยอยลดพอร์ตที่นักลงทุนถืออยู่เนี่ยไปทีละ 10%อันนี้เป็นกลยุทธ์ง่ายๆที่คุณทำได้เลยนะครับพี่ปูพูดเหมือนกันนะครับว่าไอ้ trigger point ของการเกิด recession เนี่ยนี่ผมเห็นด้วยนะว่า คุณไม่ต้องไปขายหุ้นตอน recession มันขึ้น 90%แล้วนะ อันนั้นคือมันเป็นการ confirm ว่ามันเกิด เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เมื่อวานผมเปิดกราฟไปอเมริกาตอนนี้ trigger point อยู่ประมาณ 15%ยุโรปขึ้นมาอยู่ประมาณ 20%ละโอกาสในการเกิด recession ของ probability นะครับก็อันง่ายๆเลยครับ ถ้ายุโรปขึ้นจาก 20 ไป 30 อเมริกาขึ้นจาก 20 ไป 30 30 ไป 40 เนี่ย ผมว่านะง่ายๆครับคุณก็ค่อยๆลดพอร์ตกับกลุ่มทันไป อันนี้เป็น trigger ง่ายๆเลยเพราะว่า 2 กลุ่มนี้มี exposure สูงมาก ถ้า global demand มันหายจากการที่เศรษฐกิจมีภาวะการเข้าสู่ภาวะ recession นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย probability ของการเกิด recession มันขึ้นไปเรื่อยๆไอ้2กลุ่มนี้หุ้นมันก็จะลงเรื่อยๆนะครับมันจะค่อยๆมีการปรับตัวลงมา เพราะฉะนั้นก็เอา correlation 2อันนี้มาโปะเพื่อประกอบการตัดสินใจกับลงทุนไปประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทางพี่ปุ๊มากครับ
ครับ สวัสดีครับ